สวัสดีครับชาว Cookie Run วันนี้จะมาแนะนำแผน ปราบพ่อมดแห่งความมืด ด่านมืด สิบเอ็ดขีดยี่สิบสาม คุกกี้ก็จะมีเครปนะครับ ป้าโฮลิโบลี่ ใส่ลดความเสียหายล้วนนะครับ เอแคลร์ cool time สามลดความเสียหายสองนะครับ เพียววานิลา cool time ล้วนนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปเลยครับ เอแคลร์ถล่มพ่อมดแห่งความมืด
물러설 수 없어요. 내가 앞서가겠다.
ให้เสียงภาษาไทยโดย เอส ไอ ที Studio
불을 밝힐게요.
위대한 연구가 될 겁니다.
물러설 수 없어요. 내가 앞서가겠다. 불을 밝힐게요.
위대한 연구가
물러설 수 없어요. 몽땅 부숴버려. 불을 밝힐게요.
จะรอดไหม
내가 앞서가겠다.
แผนนี้
불을 밝힐게요.
위대한 연구가
물러설 수 없어요. 몽땅 부숴버려. 불을 밝힐게요. 내가 앞서가겠다.
위대한 연구가
물러설 수 없어요. 몽땅 부숴버려. 불을 밝힐게요. 내가 앞서가겠다. 물러설 수 없어요. 불을 밝힐게요.
โหดมากพ่อมด
몽땅 부숴버려.
โอ้โห ตาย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 
물러설 수 없어요.
위대한 연구가
불을 밝힐게요.
ตาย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 
앞서가겠다.
ตาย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 รอดไหมรอดไหม
위대한 연구가 될 겁니다.
โหดเวอร์
내가 앞서가겠다.
ที่เราใช้
불을 밝힐게요.
물러설 수 없어요. 위대한 연구가 될 겁니다.
ไม่เห็นโหดเลยตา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 ยเอ้าใครตาย
물러설 수 없어요.
<laughs> 제 빛은 꺼지지 않아요.
โอ้เกือบตายนะครับ ผมขอจบรีวิว เอเค ถล่มพ่อมดแห่งความมืด แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ